ย นีโน่ มองกล้องหน่อยแล้ว <laughs> ดุยดุยนะครับ นี่ดุยดุยนะครับ ดุยดุยกับนีโน่ครับ สนจริงๆเลย อะไรนะ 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 ทองจ๋า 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 เร็ว ทองจ๋า
ทองจ๋า สวยจังเลย
จริงเหรอ